สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครูแจงค่ะ วันนี้จะพาไปดูเมนูอร่อยที่น่าลองอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือแกงเหลืองปลาหมึกยัดไส้กับออดิบค่ะ
ไอ้ยะ
จริงๆแล้วแกงเหลืองนะคะ เป็นอาหารของคนภาคใต้ ซึ่งคนใต้เองเนี่ยจะเรียกว่าแกงส้มนะคะ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูโปรดประจำครอบครัวของครูแจงเลยค่ะ ไปดูวัตถุดิบหลักกันเลยค่ะ
Wow.
ก็มีพริกแกงเหลืองนะคะ แล้วก็กะปิ สำหรับพริกแกงเหลืองเนี่ย ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ จัดไปเยอะๆเลยค่ะ มีหมูบดนะคะ ซึ่งควรจะเป็นหมูที่ ในส่วนของนิ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีหมึกกล้วย ถ้าอยากจะให้หน้าตารับประทานน่ะ หมึกกล้วยจะต้องลอกหนังออกด้วยค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะก็คือออดิบค่ะ หรือก็คือต้นคูนในภาษากลางนั่นเอง คนใต้จะเรียกว่า ออดิบหรือโชนนะคะ
Wow.
มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ละลายพริกแกงเหลืองลงในน้ำ ตั้งไฟให้เดือดค่ะ หลังจากนั้นใส่ต้นออดิบลงไป ซึ่งออดิบนะคะ จะต้องลอกเปลือกออกให้หมดค่ะ ล้างน้ำด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการคันนั่นเอง ซึ่งสำคัญมากนะคะ จะต้องตั้งไฟให้เดือดสุดๆเลยนะคะสำหรับออดิบ เมื่อเดือดแล้วนะคะ ใส่หมึกยัดไส้ลงไป สำหรับหมูบดนะคะ ที่เรายัดลงไปในหมึกเนี่ย จะต้องปรุงรสก่อนนะคะ วันนี้ครูแจงก็ใส่กระเทียมสับ แล้วก็ซอสปรุงรส รวมทั้งผงรสดีด้วยนะคะ จะได้อร่อยมากขึ้น หมึกขาวๆอวบๆ น่ารับประทานมากเลยค่ะ วันนี้ครูแจงต้องกินข้าว2จานอีกแล้วนะเนี่ย จานเดียวไม่พอจริงเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เพิ่มรสชาติเปรี้ยว ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากหน่อยนะคะ ตั้งไฟให้เดือดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเหลืองปลาหมึกยัดไส้หมูสับกับออดิบ จัดว่าเด็ดจริงๆค่ะเมนูนี้ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ